นิยายเรื่อง เติมรักให้เต็มใจพี่ชายข้างบ้าน ตอนที่ 20 เมาหนัก พี่ไบร์ทหิวไหมครับ แวะหาอะไรกินก่อนไหม พี่ไบร์ทวันเนี้ยผมกำลังจะชวนคุยต่อ แต่พี่ไบร์ทตัดบทผมด้วยการเปิดเพลงเสียงดังลั่นรถ ผมเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วนะ ก็รู้แหละว่าผิด แต่ทำไมไม่คุยกันดีๆวะ เงียบใส่กันแบบนี้จะเข้าใจกันไหม จอด ผมตะโกนลั่นรถ พี่ไบร์ทเบรกกะทันหันอย่างตกใจ ความอดทนของคนมันมีขีดจำกัด ผมเปิดประตูลงจากรถแล้วเดินหนีไปซะดื้อๆ พี่ไบร์ทบีบแตรเรียกเสียงดังลั่น แต่ผมไม่ยอมหยุด แล้วแต่เถอะ ผมก็โกรธเป็นเหมือนกันนะ คนพยายามง้อแล้วแท้ๆ แม่งเอ้ย กลับไปขึ้นรถ พี่ไบร์ทวิ่งตามมาฉุดมือผมแล้วสะบัดออก ไปคุยกันบนรถ ผมสู้แรงพี่ไบร์ทไม่ไหว พี่ไบร์ทลากผมไปขึ้นรถจนได้ ผมนั่งเงียบไม่สนใจพี่ไบร์ท อย่ามาเงียบใส่พี่แบบนี้นะ ใครผิดกันแน่ ไม่ต้องมาโกรธกลับเลย นิว พี่ไบร์ทจอดรถเข้าข้างทางก่อนจะเรียกผมอย่างหัวเสีย ผมหายใจแรงด้วยความโกรธ พี่เป็นห่าอะไรนักวะ คิดจะไม่พูดก็ไม่พูด ก็รู้ว่านิวผิดที่ไม่ได้บอกเรื่องออกมาจากบ้านก่อน นิวรีบ นิวลืม นิวก็ขอโทษอยู่นี่ไง แล้วดูพี่ดิ แม่งไม่ยอมฟังอะไรเลยอะ ไหนบอกให้นิวพูดให้นิวบอก ไหนว่ามีอะไรให้คุยกันไง ผมระเบิดอารมณ์ใส่พี่ไบร์ท ทำไมต้องให้ร้ายอะ นิวลืมพี่ได้ไงวะ พี่ไม่สำคัญกับนิวขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ไบร์ทถอนหายใจ เลิกจ้องผม แล้วมองออกไปนอกรถ ความโมโหของผมเมื่อกี้หายเกลี้ยง สำนึกผิดขึ้นมาอีกครั้ง ใช่สินะ เรื่องนี้ผมผิดนี่หว่า พี่ไบร์ท ผมเอื้อมมือไปจับมือพี่ไบร์ทที่วางค้างอยู่ที่เกียร์รถ พี่ไบร์ทหน้าซึมลงไปถนัดตา ขอบตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้ ไม่เป็นแบบนี้ดิ ผมจะร้องไห้ออกมาก่อนอยู่แล้ว ดูพี่ไบร์ทน้อยใจผมมากๆ นิวขอโทษ นิวจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ผมซบหน้าลงกับไหล่ของพี่ไบร์ทอย่างอ่อนๆ พี่ไม่มีสิทธิ์โกรธนิวขนาดนั้นหรอก ไอ้เหี้ย ตัดพ้อกูไปอีก ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ล่ะ พี่ไบร์ทเป็นแฟนนิวนะ พี่ไบร์ทเป็นคนที่สำคัญกับนิวที่สุดแล้ว ผมกอดคนขี้น้อยใจเอาไว้แน่น เอาจมูกซุกซอกคอ ฝังจูบตรงรอยสักจนรอยสักตรงสีดำจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะความช้ำของคอพี่ไบร์ทอยู่แล้ว ดีกันนะ นะครับ นะนะนะ ผมจู่โจมอ้อนด้วยท่าไม้ตาย คือการเอาจมูกตัวเองไปชนกับจมูกพี่ไบร์ทแล้วถูไปมา จักจี พี่ไบร์ทยิ้มออกมาจนได้ หายโกรธแล้วสินะ นิวหิวจัง กินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงไม่อร่อยเลย ดอ มีหนุ่มมากินข้างๆขนาดนั้นยังไม่อร่อยอีกเหรอ เอ้า หน้างอขึ้นมาอีกแล้ว มีความประชดประชันจ้า หึงเหรอ ไม่มั้ง ก็เพื่อนใหม่นิวหล่อขนาดนั้นนี่ ก็หล่อดีนะ แต่สำหรับนิวอ่ะ พี่ไบร์ทหล่อที่สุดแล้ว ผมประจบ อย่าให้รู้นะว่าไปอะไรอะไรกับมันอ่ะ นิวอ่ะยิ่งขี้อ่อย นิวเนี่ยนะขี้อ่อยไม่เห็นจะจริงเลย ผมเถียง ผมอ่อยพี่ไบร์ทคนเดียว ไม่เรียกว่าขี้อ่อยหรอก นิวอ่ะไม่รู้ตัวหรอก นิวทำอะไรก็น่าเอาไปหมด แม่งพี่ละเกลียดเวลาที่คนอื่นมองนิว กวนตีนละพี่ไบร์ท หน้าองหน้าเอาอะไร พูดให้มันดีๆหน่อย หน้าเอาก็คือหน้าเอาอะแหละ ไม่ต้องมาทำเป็นโกรธกูกลับเลยนะ ลองมึงไปเอากับคนอื่นที่ไม่ใช่กูสิ กูฆ่าแม่งหมด นั่นไงเข้าโหมดโหดซะแล้ว แล้วถ้าฆ่านิวแล้วจะไม่ร้องไห้คิดถึงนิวหรอ เออ กูไม่ฆ่ามึงก็ได้ แต่กูจะขังมึงไว้ เอาเช้าเอาเย็น เอาแม่งให้เดินไม่ได้เลย ว้า ไอ้หืน ก็ลองมีคนอื่นดูสิ ไม่กล้าหรอกครับ ผมฝังจมูกลงบนรอยสักของผมแรงๆ 2-3 ฟอด เออ ฟังไม่ผิดหรอก ถึงมันจะอยู่เป็นบนคอพี่ไบร์ท แต่มันก็เป็นของผมไง ของผมก็คือของผม พี่ไบร์ทก็คือของผมด้วย นิว นี่พี่แป้ง ป้ารหัสปี3 และเนี่ย ก็พี่ดีม ยายรหัสปี4ของนิว วันนี้พี่เชอแตมนัดผมให้มารวมสายรหัสหลังเลิกเรียน สวัสดีครับพี่แป้ง พี่ดีม ผมยกมือไหว้สวัสดีป้ารหัสกับยายรหัสของผมที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก นี่พี่ตกใจมากเลยนะที่เชอบอกว่าสายรหัสปีนี้เป็นผู้ชาย นิวรู้ปะ สายรหัสเราอะโคตรอาถรรพ์ไม่เคยมีผู้ชายเลยนะ พี่แป้งพูด เหรอครับ <laughs> ผมเกาหัวแกรกๆ ไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไร เออ สงสัยต้องเลี้ยงน้องแบบดีเป็นพิเศษหน่อยแล้วว่ะ พี่ดีมพูดขึ้น ไปร้านพี่ชายแป้งไหมล่ะ เราไม่ได้ไปนานแล้วนี่นา พี่เชอแตมพูดถึงร้านอะไรสักอย่างที่น่าจะเกี่ยวกับการเลี้ยงรวมสายรหัส โอเค งั้นเดี๋ยวคืนนี้เจอกันที่ร้านนะ อ้าว เดี๋ยว ผมยังไม่ตกลงหรือไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยนะ อะไรวะเนี่ย พวกผู้หญิงนี่มันเผด็จการชิป สรุป ร้านที่พวกพี่ๆสายรหัสนัดกันก็คือร้านเหล้าดีๆนี่เอง ผมบอกพี่ไบร์ทแค่ว่าจะไปกินเลี้ยงสายรหัส พี่ไบร์ทบอกว่าจะไปส่ง แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไร เพราะคงไม่มีอะไรมาก แต่ว่าผมว่าผมคิดผิดแล้วล่ะ ผมเหมือนโดนรับน้องรอบๆ นี่มันเป็นการมอมเหล้าผมชัดๆ เริ่มอยากกลับบ้านแล้วแฮะ รู้สึกเวียนหัวจัง ก้าว ก้าว ทางนี้ พี่เชอชวนไอ้ก้าวมาด้วย ผมยิ้มให้มันตามประสา ตาเยิ้มเชียวนะมึง เออสิ กูเมานี่หว่า ผมตอบไอ้ก้าวในใจ เดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับทุกคน ผมเดินโซซัดโซเซไปห้องน้ำ ก่อนจะโทรหาพี่ไบร์ทเพื่อจะบอกให้มารับ ผมโทรไปหลายสาย แต่พี่เขาไม่รับเลย หรืออาจจะนอนแล้ว เลยส่งไลน์ทิ้งไว้ก่อนจะเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะ พี่ไบร์ทมารับนิวที่ร้าน A&Y หน่อย เมามากอยากกลับบ้าน ไหวไหมมึงอะ ผมยังโดนมอมเหล้าอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะรู้ตัวว่ากำลังโดนมอม แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธเหล้าสักแก้วด้วยความเกรงใจพวกพี่ๆ โคตรเมาเลยอะ ผมยอมรับกับไอ้ก้าวตรงๆ แต่พูดแค่เบาๆกับมันสองคน พวกพี่ๆผู้หญิงกินกันต่ออย่างสนุกสนาน <laughs> น่ารักดีนะมึงเนี่ย กินเหล้าไม่เป็นนะดิ ไอ้ก้าวแซว นี่ผมเมามากไปปะเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าไอ้ก้าวมันมองหน้าผมด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนสายตาของพี่ไบร์ท ไม่สิ เหมือนพี่พอสตอนที่พี่เขายังชอบผมอยู่ หรือว่า กูว่า กูชักจะชอบมึงแล้วว่ะ ไอ้ก้าวยื่นหน้ามาใกล้ๆ ทำท่าเหมือนจะจูบผม สวัสดีค่ะทุกคนตอนที่ 20 แล้วนะคะ เรื่องนี้ทั้งหมดมี 38 ตอนนะคะ แต่ละตอนเนี่ยคือเราอ่านตามในนิยายเลยอย่างที่แจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตอนที่สั้นบ้างยาวบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็คือสั้นมากเลยแค่ 8 นาทีกว่าๆ เพราะฉะนั้นเราจะต่อให้ตอนต่อไปเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปประมาณ 2-3 วันเนาะ พอดีว่า ไปทำธุระที่อื่นแล้วก็มันไม่สามารถที่จะทำการอัดเสียงได้ เพราะว่าเสียงรบกวนด้านนอก มันเยอะอะค่ะ แล้วก็อย่างตอนเนี้ยก็มีเสียงรบกวนมาจากข้างนอก เพราะว่าเราไม่ได้มีอุปกรณ์การอัดเสียงที่มืออาชีพขนาดนั้น คือยังไงก็ฟัง ถ้าเกิดฟังไม่ลื่นหูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอโทษทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ อยากจะอ่านให้ฟังแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยากจะอ่านอีกสัก3เรื่อง4เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะ กด Subscribe เอาไว้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเราอาจจะพูดไม่ชัดบ้าง เพราะว่า เราจัดฟันอยู่แล้วทีนี้มันต้องใส่ยางดึงฟันนะคะ มันทำให้ ลำบากในการอ้าปาก ก็เรียกว่าแก้ตัวก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางคำมันก็ไม่ชัดจริงๆ แบบบางทีฟังย้อนหลังแล้ว แก้ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อีกอย่างก็คือพวกเสียงรบกวนจากข้างนอก เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงกริ่ง เสียงกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเสียงดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งอะไรอย่างเงี้ย คือเสียงรถไอติมนะคะ ทุกคน <laughs> ไม่ต้องตกใจ <laughs> แล้วก็ เวลาอัดเสียงอะค่ะ ที่เราต้องลงไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ย เพราะว่า บางทีไฟล์เสียงที่อัดไว้อะ มันก็ต้องเอาไปดำเนินการต่อ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะช้านิดนึงในแต่ละขั้นตอนขั้นตอน ก็ถ้าลงไม่ทันใจกันในแต่ละวันก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนกด Subscribe ไว้นะ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลฟ์เลยนะคะ ทุกไลฟ์เลยนะคะ อุ๊ย วันนี้พูดเยอะมากเลย สงสัยเพราะว่าคลิปมันสั้นไปก็เลยเลือกที่จะพูดต่อ <laughs> นานๆทีได้คุยกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ